ออกไปเลยบ่ต้องไปลอกเนาะ เดี๋ยวเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้ได้นี่พี่น้อง นี่ ได้มาสองหน่วยพี่น้องนี่หมุนให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องโดคาโดพะนะนี่บ่รู้บ่ยังพ่อใหญ่ตุ๋ยซื้อมาบ่รู้ว่าพันธุ์อิหยังพี่น้องเนี่ยหน่วยใหญ่บ่ คันพี่น้องรู้จักก็เม่นมาบอก พ่อใหญ่ตุ๋ยในเด้อพี่น้อง เห็นหน่วยลูกเขาใหญ่ดีนะน่าจะแซ่บแต่ บ่แน่ใจว่าสิสุกบ่พี่น้อง เดินต้องทดสอบพาเบิ่งเนาะพี่น้องครับ
หน่วยละโล
เอ้า เขาพาไล่ใดล่ะพี่น้องเอ๋ย พ่อใหญ่ตุ๋ยคือบ่รู้จัก เอาแบบนี้เลยโอ้พาง่ายตัวละลัวลงบัดนึง
หนาวบ่ล่ะ
เอาคือพาง่ายแต่พี่น้องบ่แม่นเน่าบ่พี่น้องเอ๋ย อ่ะ น่า เอาพี่น้องพาเบิ่ง
ออกบ่ล่ะ
นี่พี่น้อง
โอ้คือออกไง
แทนแทนแท น ปาด
ลอกอันนั้นมันออก
สีสันพี่น้องเอ๋ยสีสันเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
ลอกอันนี้
พี่น้อง พ่อใหญ่ตุ๋ยสิเอาเม็ดเขาไปปลูกกันนะมันคือหน่วยใหญ่ดีจ้ะแซ่บบ่เด้อพี่น้องเอ๋ย อ่ะ นี่ โอ้โหสุกดีมากๆเลยเนี่ย
เหลืองดีจ้ะ
เหลืองดีๆเดี๋ยวเอาอันเม็ดที่เขาลอกนี่เอาออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆใจเย็นเสียบบ่ล่ะเด้อ
เอามา โซ่เอาหนามันมาโซ่ที่กล่องเด้อ
อ่ะ
หนามัน
ขวดออกก่อน พี่น้อง นั่นเห็นบ่เห็นบ่ เอาวางไว้ก่อน เอานี่มาเบิ่งก่อน ซื้อมาสองหน่วยพี่น้องซื้อมาสองหน่วย ก็ ราคาก็ พอซื้อกินอยู่พี่น้องก็บ่แพงดอกนี่ เอาลองชิมเบิ่งก่อนเด้อ
เปล่าๆเพียวๆ
กินเพียวๆเปล่าๆดูก่อนนะ เอา ถ้ากินสีรสบ่ต้องไปปาด นั่นหรอก
สีม่วงมันได้แซ่บบ่
มันดีดีพี่น้อง มันดีดี เอาเพิ่มอรรถรสก่อน เพิ่มอรรถรสลงไปอีกพี่น้อง เติมไปด้วยน้ำผึ้งพี่น้องอย่าเข้าใจว่ายาสระผมนะ <laughs> บ่แม่นยาสระผมนี่ น้ำผึ้งพี่น้องน้ำผึ้ง ซื้อมาที่แรกพ่อใหญ่ตุ๋ยเข้าใจว่ายาสระผม อ่ะ นี่ ตั้งไว้ทางนี้ ปาดโธ่ ฉ่ำ เนื้อเขานี่ฉ่ำเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ต้องซื้อแบบเนี่ย บ่ผิดหวัง หน่วยน้อยๆ
ขม
บ่ มันจะออกขมๆ
บ่สุก
ตัวพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ้ยเคยซื้อมากินหลายเทื่อแล้ว คันหน่วยใหญ่ แซ่บมาก น้ำผึ้ง เอาบาดพี่น้องเอ้ย วางไว้ก่อน พันธุ์หยังบุนี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ดีอะ เอาบัดนี้ คำสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ้ยก็เพิ่งกินข้าวอิ่มมาบ่หันเนาะ กินหลายบ่ได้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลองไปหาเฮ็ดกินคือจั่งพ่อใหญ่ตุ้ยเบิ่ง เอาน้ำผึ้งใส่ หรือบางคนเขาเจ้าก็สิเอาเป็นนมสดนมข้นเนาะพี่น้อง ก็แซ่บเป็นไปคนละแบบเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง พ่อใหญ่ตุ้ยมาเอาอะโวคาโดมากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ เอา ลาพี่ลาน้องไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ